ทีเดียวลูก ดีดีระวังเขา back kick นะระวังเขา back kick นะ ปึ๊บ
เอ้าเด็ดเอ้า โอ้ โอ้ โอ้ย
อะไร
เฮ้ยมันไม่ได้คะแนนอ่ะ
ดีโอ๊กดีแล้วดี เอาไประวัง คะแนนไม่ขึ้น
เออมัน
สองทีเลย
สองทีเลย
แต่ถ้าได้ก็น่าจะได้ลูกแรกนะ เพราะว่าเขาไปสองที
ครับ
ได้ไหม อ๋อ
ครับ
อ๋อไม่ได้ด้วย
ทีเดียวลูกทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว เอ้ยเอ้ย
เก้าครับยกมือครับเก้าคู่ที่เก้าคู่พิเศษครับคู่ที่เก้าในสนามเอครับ เดี๋ยวเลย
เอ้ย
คู่ที่เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดครับเก้าสิบสิบเอ็ด ไปรอสนามเอครับเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นคู่ชิงเลยนะครับ